สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Xiaomi Redmi 9 สั่งทางเว็บ ช็อปปี้ นะครับ สั่งมาในราคา 3,449 บาท เดี๋ยวจะมาดูข้างในครับ
ธรรมดา ก้อนหินครับ
น้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก ไม่รู้ว่าหนักอะไรบ้าง เรามาดูข้างในครับ สีที่สั่ง จะเป็นสีเทานะครับ นี่ครับ เรามาดูข้างในกัน ดูครับพลาสติกซีลได้ดีมาก แกะออกยากอยู่นะครับ มี พลาสติกใส เรามาดูข้างในกัน สีที่เราสั่งไว้นะครับ สีเทานะครับ จะตรงสเปคหรือไม่ นี่ครับสีเทา สเปคที่บอกคร่าวๆที่เขียนไว้นะครับ กล้อง 4 ตัว 13 ล้านพิกเซล แคมเมรานี่คือกล้องหลังนะครับ 4 ตัว แบตเตอรี่ 5,020 มิลลิแอมนะครับ 18 วัตต์นะครับ fast charge อีกต่างหาก ไอ้ยะในราคา 3,449 บาทครับ อีกครั้ง ส่วนหน้าจอครับ 6.53 Full HD นี่ครับ 1080p ส่วนตัวนี้นะครับคืออะไรครับ
CPU
CPU
MPK
MPK อะไรเนี่ย Helio
G80
G80 นี่ครับ
ความเร็ว 2.0
กิกะเฮิรตซ์มาดูข้างในกัน พลาสติกแพ็คมาก็สวยงามนะครับ กดขวาแช่นะครับที่ปุ่มนี้ นี่ครับผมมาละเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตอนนี้ก็ยังโหลดกำลังโหลดอยู่นะครับ
ใส่ บาย
ตอนนี้เราก็ connect ไปเลย ภาษาไทยถูกต้อง กดออกเลยนะครับ เฮ้ย next
กดไปเลื่อนไป
กดตัวนี้ครับผม เลื่อนไปข้างหน้า next ไปอีก เราติ๊กเป็นไทยหมดนะครับ เขาติ๊กไม่ให้ละ Wi-Fi ก็ข้ามไปก่อน อย่าเพิ่งเชื่อม ส่วนนี้เราก็นโยบายนะครับ ส่วนตัว มันคือจะให้ยอมรับนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ กดข้ามไปเลย เรียบร้อย กรุณาใส่ซิม อันนี้ก็ข้ามไปเหมือนกันนะครับ เน็กข้ามไป ตำแหน่งอะไรก็ ยอมรับไปก่อน เป็นภาษาไทยเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ส่วนลายนิ้วมือเราก็ข้ามไปก่อนนะครับ ส่วนพิกัดอะไรก็ข้ามไปก่อน ส่วนนี้ก็ข้าม ตั้งค่าเสร็จสิ้น โอเค next เราจะมาดูแอปที่ให้มากับเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง กำลังโหลดแอปต่างๆอยู่ ส่วน ระหว่างรอนะครับ ดูอุปกรณ์ก่อน ว่ามีแบตมีอะไรให้ไหม นี่ครับผม เต้าชาร์จ เต้าชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณโน้ต5 โวลต์ครับ
5 โวลต์ 2A ครับ 10 วัตต์
5 โวลต์ 2A 10 วัตต์ นี่ครับ
แต่รองรับได้ 18 วัตต์
สายครับรุ่นใหม่ Type C เหมือนกัน ว่าทุกวันนี้เป็น Type C หมดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไทยเอกพันธ์ครับ
ไม่ใช่ครับ ที่เหลือก็ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแถมให้แล้ว
เขียนอะไร
อ๋อ อยู่ด้านนี้ครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็น สลักจิ้มซิม คู่มือนี่อย่างเยอะเลยครับ 2 เล่มใหญ่ แล้วก็เคส สีดำ เรามาดูครับ ระหว่างที่ โทรศัพท์ได้ ประมวลแอปต่างๆเสร็จแล้ว นี่นะครับ แอปที่มากับเครื่อง ก็เหมือนกัน ทุกรุ่นนะครับ ที่เซอร์ไพรส์มาที่แถมมาให้เลยก็เป็น Lazada นะครับ ติดมาด้วย กับแอปเกม และที่สำคัญครับ ติดฟิล์มให้ด้วยครับ อ่ะ เรามาดูสเปคครับ สุดท้ายละ นี่นะครับ สเปคเครื่อง ตามนี้เลยนะครับ เวอร์ชัน Android 10
ของดีคุ้มราคา
แรมความจำอยู่ที่4 จิก CPU อันนี้พระ2 จุดกิกะเฮิรตซ์อยู่แล้วครับ นี่ครับ ที่สำคัญ ความจุภายในเครื่อง 64 จิกนะครับ ในราคา 3,449 บาท สั่งทางเว็บ ช็อปปี้ สั่งเมื่อวานนี้ครับ ของมาส่งวันนี้ ถือว่าเร็วมาก สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับรุ่น
Redmi 9
Redmi 9 ของ Xiaomi ครับ สวัสดีครับ
เออถามตลอดเลย